ล่าสุด odbo คือออก palette ตามาทั้งหมด สี่ โทน สี่ สีทุกคน รอบนี้คือไม่ได้ทำถึงนะคะทำเกินไปเลย แต่ว่าอันดับแรกแกมาดูนี่ก่อน คือเขาจะมีทั้งหมด แปด หลุม จะมีทั้งแบบ matte แล้วก็แบบ glitter ทุกคนเห็นป่ะมีทั้งโทนอ่อนโทนเข้ม เป็นสีที่แบบใช้ได้จริงอะทุกคน มาที่สีแรกนะคะ อันนี้Shy Date คือจะเป็นโทนแบบ cool tone ให้ feel แบบแต่งไปแล้วแบบเป็น feel แอ๊บแอ๊บอะทุกคน คือน่ารักมาก เบอร์สองนะคะ Feeling Posh สีนี้คือเป็นโทนน้ำตาล แล้วปีเนี้ยคือสีน้ำตาลมาแรงใช่ปะตลับนี้คือใช้ได้จริง ใครที่ชอบแต่งฝอแต่งแกมแม่เอาตลับนี้ไปได้เลย คือสวยมาก ต่อมา ศูนย์สาม นะคะ Refresh Morning สีนี้ก็จะเป็น feel แบบ neutral tone ทุกคนนวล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 คือแต่งเหมือนไม่ได้แต่ง แต่งแล้วเหมือนแบบผิวหายใจได้เลยประมาณนั้นอะสีสุดท้ายนะคะเบอร์สี่ Casual Talk สีนี้เขาจะมีความแบบชมพูชมพูธรรมชาตินะคะ แต่ก็ยังมีความกงความเก๋นะแกดู สวยมาก เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งลุค neutral tone ให้ดูนะคะ โดยใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม Refresh Morning นะตลับนี้ โดยจะใช้เป็น สอง สีนี้ผสมกันนะ เห็นปะทุกคนเม็ดสีเขาคือแน่นมาก แค่รอบเดียวก็คือ ดูดิ ชัดมาก จากนั้นนะคะ ใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อย ทาบริเวณหางตานะ แบบนี้ ใช้สีน้ำตาลเทาๆผสมกันนะคะ เอามากรีดบริเวณหางตาแบบนี้ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยทุกคนให้ดูใกล้ๆ คือลุคเนี้ยคือสวยมาก สามารถเป็นลุคที่แบบ everyday look ได้เลย คือเป็น palette ตาที่ครบจบมาก แล้วเขาทำมาแบบทุกโทนทุกสี ผิวสีไหนทาก็คือรอด สามารถเลือกใช้ตามโทนที่ตัวเองชอบได้เลย
ฝากพิกัดไว้ให้ในตะกร้าแล้วนะ